เกม Eye ภาคใหม่ แต่ว่าในคลิปวันนี้นะครับผมไม่ได้มาเล่นให้ผ่านนะฮะ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการเก็บตามหาโครงกะโหลกทั้งสองอันดูนะครับว่าจะอยู่ตรงไหนนะฮะถ้างั้นผมก็เลยต้องเล่นเป็นโหมดนี้แทนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับไปลุยกันเลยโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ค่อนข้างกระตุกเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ โอ้ เหมือนต้องทำการนั่งหาก่อนเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนโอเค ไม่มี ตรงนี้เอ้ยอันนี้ไงเจอแล้วนะฮะอันหนึ่งชึบเก็บไป โอเค แล้วก็ไปที่ห้องต่อมาเลยดีกว่านะฮะตอนนี้ โอเค ต่อมานะฮะผมแล้วเราลองมาดูข้างล่างกันเลยดีกว่านะฮะว่า คือมีหรือเปล่า นะฮะเจอครบแล้วนะฮะตอนนี้โอเค แล้วเราไปรีบหาทางออกกันเลยดีกว่าครับทุกคน เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะฮะ โอเคนะครับผมก็จบแล้วนะฮะผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนแล้ววันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ